สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะลูกอมที่เรายังไม่ได้ซื้อนะ แล้วเรา ร้าน ขนมมันเปิดใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาชมเลย ก็คือลูกอมมันนี้ เรายังไม่แกะเลยนะ แล้วแบบว่ามันเป็นลูกอมที่เขาแถม รอยสักมาด้วยนะ เพราะเราเห็นกระดาษ แล้วเขาก็มีลายสักนะ เราไปซื้อมา2 อัน อันละ1 บาทนะ แล้วแบบว่าเราเหลือตังค์2 บาทนะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะ เราจะมาแกะสีอะไรก่อนดี เราแกะสีฟ้าก่อน เพราะว่าเราหยิบก่อนอันแรกเลยตอนที่เราไปซื้อขนมมานะ เราจะ แกะ เนี่ย เดี๋ยว ได้รอยสัก อุ๊ย อะไรเนี่ย อ๋อ รอยสักอยู่นี่ อุ้ย เรามี น่ารักจังเลย นี่ เป็นงู เด็กมัธยมอ่ะ ที่จบเรียนแล้วอะไรก็เนี่ย โอ้ ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ แต่เราจะเอาไปสักนะ โอเค มาดูลูกอม ลูกอมก็จะเป็นแบบนี้ ลูกอมอะไรเนี่ย เหมือนซันไบต์เลย เดี๋ยวเราขอกินก่อน โอเคค่ะ รสชาติ เปรี้ยว เค็มนิดนึงนะ อร่อยอ่ะ ต่อไปเรามาแกะสีชมพู อุ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราขอแกะสติกเกอร์มันก่อน เดี๋ยวนะ เราขยายกล่อง เห็นไหมลูกกระต่าย แกะไม่ออกอ่ะ เพราะมือเรามันนะ เดี๋ยวเราแกะเสร็จแล้วมาจะ โอเคค่ะ แกะเสร็จแล้ว
เราน่ะโชคดี นายต้องได้เห็นที่คนอื่นโดน เอเลียส
สว่างเกินไปใช่ไหม
นี่ก็ด้วย และไอ้คนที่ชื่อดร.วิกเตอร์
กับดอกไม้
ว่าเควินต้องการอะไร จนวัน
เอามาชง
หลังพวกนาย
ลูกอมมันเหมือนกันหรือเปล่า
จะไม่หยุด ถ้าฉันไม่คิดหยุดเขา ตลอดกาล
รสชาติเหมือนกันอ่ะ
ฉันไม่ช่วยเธอ
บ๊ายบาย กดไลค์ด้วย
พลังแกะรอยให้ ฉันก็จะออกไปตามหาเอาเอง แต่นั่นเควิน